เคยไหมที่สงสัยว่า ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังอยู่ ใช่ ความรักที่ใช่ จริง ๆ หรือเปล่า วันนี้ Miracle of Love จะพาคุณไปค้นพบสามสัญญาณสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณมั่นใจว่า คุณได้เจอปาฏิหาริย์แห่งรักที่แท้จริงแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miracle of Love ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความหมายที่แท้จริงของความรัก วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่ค้างคาใจใครหลายคนว่า เราเจอความรักที่ใช่แล้วจริงๆเหรอ ในโลกที่ความรักดูซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงเร็ว บางครั้งเราก็สับสนว่า ความรู้สึกที่เรามีอยู่ตอนนี้มันคือใช่จริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ความหลงใหลชั่วคราว บางคนอาจกำลังคบกับใครสักคนแล้วยังไม่แน่ใจ บางคนอาจกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือบางคนอาจกำลังมองหาความรักเราทุกคน ล้วนอยากเจอคนที่ใช่ ที่จะอยู่เคียงข้างกันไปนานๆ ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ฉันจะมาแบ่งปันสามสัญญาณสำคัญที่จะช่วยให้คุณสำรวจ และมั่นใจว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังอยู่นั้น เป็นเส้นทางของปาฏิหาริย์แห่งรักที่คุณตามมาหามาตลอดค่ะ มาดูกันเลย สัญญาณที่หนึ่ง คุณเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ และเขาก็รักในแบบที่คุณเป็น สัญญาณแรกที่สำคัญที่สุดที่บ่งบอกถึงความรักที่ใช่ คือคุณเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ เมื่ออยู่กับเขา และเขาก็รักในแบบที่คุณเป็นฟังดูง่าย แต่ในชีวิตจริง มันยากมากที่เราจะเจอคนที่เรารู้สึกปลอดภัยพอ ที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ความสำคัญของการเป็นธรรมชาติ ลองถามตัวเองว่า เวลาอยู่กับเขา คุณต้องแกล้งทำเป็นคนอื่นไหม ต้องสวมบทบาทที่คุณไม่ได้เป็น หรือต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินจริงตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องทำแบบนั้นตลอดเวลา นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์นั้นกำลังบั่นทอนตัวตนของคุณค่ะ การยอมรับข้อบกพร่อง คนที่ใช่จะไม่พยายามเปลี่ยนคุณให้เป็นแบบที่เขาต้องการ แต่เขาจะยอมรับในข้อดีข้อเสียของคุณ เขาจะเห็นในความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ และยังคงรักในสิ่งเหล่านั้น เขาจะช่วยสนับสนุนให้คุณเติบโตเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในแบบของคุณเอง ไม่ใช่ในแบบที่เขากำหนด การรู้สึกปลอดภัย เมื่อคุณอยู่กับคนที่ใช่ คุณจะรู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดเผยด้านที่ตลก ด้านที่อ่อนแอ หรือแม้แต่ด้านที่คุณไม่มั่นใจออกมา โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสิน เขาสร้างพื้นที่ให้คุณเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนชอบแต่งตัวสบายๆไม่ต้องสวยเป๊ะทุกวัน เขาก็เข้าใจและชื่นชมในความเรียบง่ายของคุณ หรือถ้าคุณมีนิสัยขี้อายหน่อยๆ เขาก็จะเข้าใจและไม่กดดันให้คุณต้องออกสังคมตลอดเวลา แต่จะหาวิธีทำกิจกรรมที่เหมาะกับคุณสองคน สัญญาณที่สอง การสื่อสารที่เปิดใจและเข้าใจกัน แม้ในเรื่องที่ยาก สัญญาณที่สองคือการสื่อสารที่เปิดใจและเข้าใจกัน แม้ในเรื่องที่ยากที่สุด การสื่อสารเป็นหัวใจของความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ไม่ใช่แค่การพูดคุยเรื่องทั่วไป แต่คือการเชื่อมโยงทางความคิดและจิตใจ การกล้าเปิดใจ คุณกับเขาสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยๆในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ความฝันอุปสรรคในชีวิต หรือแม้แต่เรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจ การสื่อสารที่เปิดใจ หมายถึงการที่คุณกล้าที่จะบอกความรู้สึกและความต้องการของคุณ ออกไปอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่กลัวว่าจะโดนตัดสิน หรือทำให้อีกฝ่ายโกรธ การฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจ สำคัญไม่แพ้การพูดคือการฟังค่ะ คนที่ใช่จะรับฟังคุณอย่างตั้งใจ พยายามทำความเข้าใจในมุมมองของคุณ แม้ว่าเขาจะเห็นต่างก็ตาม เขาจะพยายามเข้าอกเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น และสิ่งที่คุณรู้สึก การแก้ไขปัญหาด้วยกัน เมื่อเกิดความขัดแย้งหรือมีปัญหา แทนที่จะเงียบหนีหน้า หรือโยนความผิดให้กัน พวกคุณเลือกที่จะนั่งคุยกันอย่างใจเย็น เพื่อหาต้นตอของปัญหา และหาทางแก้ไขร่วมกัน ด้วยทัศนคติที่ว่าเราอยู่ทีมเดียวกันนะ ตัวอย่าง เวลาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจเรื่องงาน แทนที่จะเก็บไว้คนเดียว คุณกล้าที่จะเล่าให้เขาฟัง แล้วเขาก็รับฟังอย่างตั้งใจ พร้อมให้คำแนะนำ หรือแค่รับฟังอย่างเข้าใจ ไม่ตัดสินคุณ สัญญาณที่สาม คุณทั้งคู่เติบโต และเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกัน สัญญาณสุดท้ายที่สำคัญคือ ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่ทำให้คุณมีความสุข แต่มันยังเป็นแรงผลักดันให้คุณทั้งสองคนเติบโตไปข้างหน้าด้วยกัน การสนับสนุนความฝันและเป้าหมาย เขาไม่ใช่แค่คนรัก แต่เป็นคนที่คอยสนับสนุนความฝันของคุณ ไม่ว่าฝันนั้นจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน เขาไม่เคยดูถูกความฝันของคุณ แต่จะคอยให้กำลังใจให้คำแนะนำ และช่วยหาทางให้คุณทำตามฝันได้สำเร็จ และคุณเองก็เป็นเช่นนั้นสำหรับเขาเช่นกัน การเรียนรู้และพัฒนาไปด้วยกัน ความรักที่ใช่จะกระตุ้น ให้คุณอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน อาจเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆด้วยกัน การเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตไปด้วยกัน หรือการแลกเปลี่ยนมุมมองที่ทำให้คุณมองโลกกว้างขึ้น การมีพื้นที่ส่วนตัวและการเติบโตส่วนบุคคล แม้จะอยู่ด้วยกัน แต่ก็ยังเคารพพื้นที่และเวลาส่วนตัวของกันและกัน เพื่อให้แต่ละคนได้มีโอกาส เติบโตค้นพบตัวเอง และทำในสิ่งที่รักโดยไม่รู้สึกอึดอัด ตัวอย่าง ถ้าคุณมีความฝันอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆ เขาอาจจะช่วยคุณศึกษาข้อมูลการตลาด หรือแม้แต่ลงมือ ช่วยคุณหาทำเล หรือช่วยคิดชื่อร้านด้วยกัน เขาสนับสนุนคุณจากใจจริง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสามสัญญาณสำคัญที่จะช่วยคุณสำรวจว่าคุณได้เจอ ความรักที่ใช่ แล้วหรือยัง จำไว้เสมอนะคะว่า ความรักที่ใช่มัน คือการเดินทางร่วมกัน มันไม่ได้สมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้น แต่มันคือการที่เราได้เจอใครสักคน ที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ในทุกๆวัน และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างกันไป ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเจออะไรก็ตาม แล้วคุณล่ะคะคิดว่าตัวเองเจอ ความรักที่ใช่ แล้วหรือยัง หรือมีสัญญาณอื่นๆ ที่คุณคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญในความรักที่ใช่ คอมเมนต์มาแบ่งปันเรื่องราว หรือความคิดเห็นของคุณได้เลยนะคะ ทุกเรื่องราวของคุณคือแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา หากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืม กดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกปาฏิหาริย์แห่งรักจากช่อง Miracle of Love นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า